ตอนที่296 ฉินต้าฟู่จะขโมยเงินแล้วหนีไป โจโจโยนเหรียญทองแดงขึ้นไปแล้วมองไปที่สัญลักษณ์ที่ปรากฏขึ้นเธอมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้มองผิดและทันใดนั้นคิ้วน้อยๆของเธอก็ต้องขมวดเป็นปมอีกครั้งมีอ้วนๆลูกของเธอลูบไปที่คางอย่างครุ่นคิดเขาคงไม่ใช่ร่างวิญญาณหรอกใช่ไหม ร่างวิญญาณจะมีเงินมากมายขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ในตอนนั้นเองจูซือเอียก็ได้ลอยออกมาพลางพูดเตือนว่าต้องดูหน้าเขาสักหน่อยแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ได้สติกลับคืนมาหนูน้อยจึงเอ่ยถามทันทีว่าหนูขอดูหน้าคุณลุงหน่อยได้ไหมคะ อีกฝ่ายไม่ได้พูดอะไรมีเพียงแค่เสียงไอเท่านั้นที่ดังออกมา จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะประตูและเดินเข้ามาก่อนจะได้ยินบางอย่างแต่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักแย่แล้วหลังจากนั้นเสียงก็ขาดขาดหายหายและสายก็ถูกตัดไป ฮะ โจโจกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ หมายความว่าอย่างไรกันไม่ยอมให้เห็นหน้าอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นเช่นนั้นฉินเอ๋อก็จับบัตรธนาคารของตัวเองเอาไว้แน่นแล้วซ่อนมันเอาไว้ข้างหลังพลางพูดอย่างระแวงว่าเขาคงไม่มาขอเงินคืนจากฉันหรอกใช่ไหม เพราะโจโจเคยบอกกับทุกคนไปว่าถ้าดูดวงไม่แม่นจะไม่คิดเงิน แม้ว่าคนที่มาดูดวงรายนี้จะไม่นับว่าดูไม่แม่นก็ตามแต่ว่าเขายังไม่ทันได้ดูเลยด้วยซ้ำไม่ได้ใช้เธอต้องลากเขากลับมาดูดวงให้ได้นะต่อให้เขาไม่อยากก็ตาม เพราะเงินที่เข้ากระเป๋าเขาแล้วอย่าคิดที่จะได้เอาออกไปอีกเลย โจโจเองก็พยักหน้ารับเช่นกันนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเจอกับสถานการณ์แบบนี้เธอจึงอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากจบการถ่ายทอดสดทางรายการก็ได้ติดต่ออีกฝ่ายผ่านบัญชีโซเชียลแต่ว่าอีกฝ่ายก็ไม่มีแม้แต่รูปโปรไฟล์และไม่มีข้อมูลอะไรเลยและข้อความที่เขาส่งมาก็หายไปแล้วเช่นกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขณะนั้นเองณคฤหาสน์กลางหุบเขาแห่งหนึ่งที่ถูกออกแบบเหมือนกับเรือนสี่ประสานแบบโบราณ ภายในห้องนั้นมีหยุนเฮิงกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นเขาสวมชุดคลุมยาวเกล้าผมและปักปิ่นหยกเอาไว้เขาแต่งตัวเหมือนกับคุณชายในยุคโบราณที่ข้อมือของเขามีสร้อยมุกสีดำสลับขาวถูกสวมอยู่ดูมีพลังปราณบริสุทธิ์อยู่และมันก็ทำให้เขาดูมีกำลังวังชามากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอ สีหน้าของเขาดูซีดเซียวเขาถือผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาปิดปากก่อนที่จะไอสองสามครั้งแล้วมองไปยังหยดเลือดผ้าผืนแต่เขาก็ถือมันอย่างไม่ได้สนใจพลางถามตัวเองเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงหยุนมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เป็นกังวลแต่ก็ไม่อยากกวนใจเขาเพราะทั้งครอบครัวยังคงต้องอาศัยเขาอยู่จึงไม่มีทางเลือกและในที่สุดเขาก็พูดขึ้นว่าทางตระกูลซ่งจะมาถอนมั่นและคุณชายรองก็ทะเลาะกับพวกเขาด้วย หยุนเฮิงก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเมื่อได้ยินคอพูดแรกแต่เมื่อได้ยินคำพูดตอนท้ายสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีพลางพูดอย่างตำหนิว่าหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆลุงหยุนเองก็พยักหน้าเช่นกันตอนนี้ตระกูลหยุนของเรากำลังอ่อนแอส่วนตระกูลซ่งนั้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขาไม่น่าวู่วามอย่างนี้เลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่ามันเป็นความผิดของเสี่ยวโยเขาอยากจะพูดว่าทำไมถึงไม่ไปช่วยเขาเพราะเสี่ยวโยตัวคนเดียวหากถูกรังแกเขาจะทำอย่างไรได้ ทว่าจู่ๆเขาก็รู้สึกคันคอขึ้นมาทันใดนั้นเขาก็ไปออกมาอย่างรุนแรงขณะที่เขากำลังจะพูดบางอย่างนั้นก็เห็นคนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อน หยุนโยพับแขนเสื้อขึ้นใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำก่อนจะพูดอย่างโกรธเกรี้ยวว่าพวกตระกูลซ่งสารเลววันพรุ่งนี้ฉันจะทำไม้ตีสุนัขถ้าพวกมันบังอาจบุกมาที่หน้าบ้านอีกฉันจะใช้ไม้นั่นตีพวกมันโชคดีที่ยังได้กำไลโบตันกลับมามันเป็นสมบัติประจำตระกูลหยุนของเราคนพวกนั้นฉลาดเลยไม่ให้พี่ใหญ่เข้าไปรับเอง ขณะที่พูดนั้นเขาก็หยิบกำไลออกมา หยุนเฮิงรับมันมา ทันใดนั้นเขาก็ขมวดคิ้วแน่นนี่มันไม่ใช่กำไลโบตันมันเป็นของปลอม อะไรนะสายตาของหยุนโยเบิกกว้างขึ้นมาทันทีพี่ใหญ่พี่มั่นใจหรือเปล่า หยุนเฮิงมองมาทางเขาแกลืมสิ่งที่ฉันทำไปแล้วหรือ หยุนโยเงียบไป ตระกูลของพวกเขานั้นทำธุรกิจค้าของโบราณเขานั้นไม่ได้มีพรสวรรค์ทางนี้แต่ว่าพี่ชายของเขานั้นแตกต่างออกไปพี่ชายของเขานั้นเป็นอัจฉริยะและมีพรสวรรค์ในด้านนี้มากอะไรที่ผ่านมือของเขานั้นไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน ถ้าเขาบอกว่านี่เป็นของปลอมแสดงว่ามันต้องเป็นของปลอมจริงๆหยุนโยกัดฟันก่อนจะกำหมัดไว้แน่นได้ไอสารเลวตระกูลซ่งฉันจะไปคิดบัญชีกับพวกมันเอง ขณะที่พูดอยู่นั้นเขาก็รีบร้อนเดินออกไปข้างนอกทันทีกล้ามาหลอกเขาอย่างนั้นหรือรนหาที่ตายเสียแล้ว แกจะไปไหนหยุนเฮิงเรียกเขาให้หยุดเขาเริ่มไออีกครั้งด้วยความตื่นเต้น แคกแคกแคก เมื่อได้ยินเสียงนั้นหยุนโยวอก็หยุดฝีเท้าลงทันทีเขารีบเดินกลับมาก่อนจะนั่งยองๆลงข้างรถเข็นแล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวลว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่โอเคหรือเปล่า